ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
โอ้โห
มีการประมูลการเกิดขึ้นนะฮะนี่ค่ะ
หลังสีชมพูอะประมูลประมูล
ประมูลฮะ
ออกก็ออก
มันจะได้ไม่พังเนาะ
โอเคเอาออกหมดเลยงั้นน่ะ
ไม่มันไม่พังหรอก เตียงมันเบา
นี่ก็ยังห่วงเตียงอยู่นะพี่รอมเนี่ย
ช่างเชิดเขาบอกว่าเขาต้องเอาออก
เออเอาออกก็ออก
เหรอ
เออเชื่อ
อ๋อ พี่โรมยังห่วงเตียง
ทำไม่เป็น
เออ รถลก
โอ้เขาจะถอดหลังคา
รถรถยกบ้านมาแล้วแอนมายกไปเลย
ออกไม่เป็นแล้วเจ้าของบ้าน
ไหน
เพราะว่ามันติดสีซ้ายขวายังไม่อยากตัดมันจะเสีย
เนี่ยบ้านสีฟ้ามายกไปเลย
บ้าบอคอแตกผ่อน
เสีย
อ้าว
ที่ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยว
อ้าว
โอ้โหอย่าพูดเยอะเลยทำคลิปพูดเยอะไม่ต้องทำเลยพี่อะ
เออ
โอ้โห
เอาเอาไป
เอฟซี บอกว่าบ้านแอนน่ะ ต้องสร้างใหม่ก่อนถึงจะย้ายไปอันนี้ให้อยู่นี่เลย
ของ
มาทั้งนั้น
อยู่ก่อน
ไม่เป็นไรเขารู้อยู่เขารู้นะมัน
ก็ถูกต้องแล้ว
เออต้องไป
เก็บของ
ไม่พูดจาไม่พูดจา
สร้างบ้านใหม่ก่อนอันนี้ก็อยู่นี่เลย
อยู่เลยอันนึง
โอ้โหไม่มีใครกล้าอาจหารชานชัยเหมือนลูกพี่ใหญ่เจ้าเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเก่ง โดนอะไรก็ไม่รู้ไปบ่นอยู่กับลูกพี่ใหญ่เจ้าไอ้โป้
อ๋อพอดี ธรรมดามันสะอาด
พี่รอมถึงกับน้ำตาไหล
พูดจาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวพี่โดน
ธรรมดามันสะอาดมากเลยแต่มาเก็บของไงมันเลยรก
เดี๋ยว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  กลับไปได้มาไม่ต้องมาทำคลิป
โอ้โหวันนี้ทำไมใส่แว่นตามาเลยโอ้โหหล่อมากอ่ะ
กลับ เออ
ปุ๊บพี่ได้ชื่อคลิปแล้วนะ
หล่อมากหล่อมาก เอาแล้วเอาของด้วยเอาของด้วยพี่น้องอ่ะ
เอาเอาติ๊กเกอร์ออกก่อน
พี่รอมถึงกับน้ำตาไหล
ติ๊กเกอร์ออกก่อนแว่นตา
เอาแก้วน้ำตาไหลแก้วเจ้าเครื่องเสียวน้ำตาไหล
เพราะเพื่อนแย่งซื้อของราคา
เสือ เสือมาเอาแล้วเสือ
ของใหม่ใหญ่ใหม่
เสือ
ว่าเพิ่งได้มา
ได้ชื่อคลิปแล้วนะ
มันแกะไม่ได้มั้งสติ๊กเกอร์อะ
อ่ะ ใส่ชื่อคลิปแล้วว่าว่า
พี่นวัด พี่ตะวันถึงกับน้ำตาไหล
โอ้โห
เพื่อนบ้านแย่งซื้อของ
เออ
อยาก
หัวข้อว่าไงนะเสือ
อยากถามแอนแฟมิลี่ว่าประมูลไปจะไปตรงไหนบ้านเจ้า
อ่ะ เสือเอาเสือ
อ้าว
เต็ม
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ให้ร้อยห้าสิบอันเนี้ย
เอาเร็ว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 
เออแพงไป
กระจกกระจกเพราะที่บ้านไม่มี
แพงไป
เอาใคร
มือสอง
ประมูลประมูล
ใครไม่ได้เคยดูเอาตัวเองมาดู
ดูเงาตัวเองซะก่อนดูเงาตัวเอง
ตรงใครตรงแอนเหรอ
ดูเงาตัวเองซะก่อน
ต่อไปจะไม่ได้ดู
ดูเงาตัวเองซะก่อนเนี่ยดู
เพราะว่า เงาหัวเราจะไม่มีแล้ว
อ้าวบ้านนี้ก็เปิดมาดิ
เงายังไม่ย้าย
อ๋อ โอ้
แรงนะ
แรงแล้วเนี่ย เอามีอะไรอีกมีอะไร
นิ่มๆไงดูชื่อเขาดิ
เชือดนิ่มๆโอ้
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะก็
พี่นวัดพี่นวัดเนี่ย
เก็บเก็บอีก
เอาพี่ล้อมาเก็บ
พี่นวัด
ฮะ
กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์เนี่ยเก็บด้วย
แน่
บนหลังตู้เนี่ย
โอ้โหของยังเก็บไปเสร็จเลย
โอ้หล่อแท้
ทองเทิงก็เก็บ
เร็ว
ไม่ใช่เดี๋ยว
ไป
แว่นตาน่ะยี่สิบบาทแล้วกัน
มันมันมันแน่นมันแน่นหมด
มานะมาแต่ตัวแต่ละคน
ไม่มีตังค์
ฮะ
นะบอกขากลับแล้วเป็นรถพ่วง
เออ กระเป๋าเล็กๆ
ๆไม่แกแกมาตอนนั้นแกสะพายกระเป๋ามาไปเดียวอย่างนี้
โอ้ย อย่าโอ้โหหากันได้ไหมเวลา
นี่แกมาอย่างนี้ปุ๊บแกมาเจอว่ามามาบ้านประสอสวัสดีประสอ
นี่นี่ ขอร้องเวลา ออกไปกลัวมันจะร้อง โอ้โหหากันเยอะเกิน
โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่ทันแล้ว
เอาเลยเอาเลยไหนๆก็ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับอ่ะ
เอ้ ย คนจริง คนจริง
เพราะว่ามีที่จอดอยู่แล้วนาสามนเนาะ
เออ
เออนาสามนมีทัวร์ให้จอด
เออ
เออ ที่เยอะแยะ
เยอะด้วยเยอะด้วย
เอาเครื่องบินจอดได้ไหม
บ้านสาวมนมีที่จอดเยอะแยะ
โอ้ไอ้นั่นไม่ได้ครับ สนามรบสำคัญที่สุด
แม่เจดีย์เถิง
เห็นบอกว่าจะขนของขึ้นรถพ่อเปาด้วยอีกบางส่วนนะคะจ้ะ เพราะว่าอย่างเช่นตู้เย็นเนาะ เออตู้เย็นเตียงนอนได้อยู่ เตียงนอนใส่รถพ่อเปา
คนที่จะบอกว่ารักรักพูด
ตอนนี้ช่างก็กำลังเขาเรียกว่าตัดแยกนะคะบางส่วนนะคะที่ติดกับ กับตัวนะคะ
พี่รอมอันนี้แบบพวกพวกประตูพวกหน้าต่างบันไดนี่ต้องแยกออกหมดไหม
ต้อง จะได้ยกได้
บ๊ายบาย
เอ้า พ่อเปาจะไปไหนนั่น
เข้าบ้านสีชมพูแล้ว
โอ้โหมาพักแล้วนี่
เขาตายแล้ว
แขกคนสำคัญมาพัก
เขาเปลี่ยนมือแล้ว
อุ้ยเหมือนมากเลยมาจากประเทศอะไรเนี่ย
เข้าเลย
เสือเสือ เสือดูสิพ่อเปามาจากประเทศอะไร
หมดแล้วเหรอ
เอาแมวตอบเด้อนั่น แอฟริกาใต้มาแล้วมาพัก
กลับประเทศไม่ได้
โอ้ทำคือเนาะพ่อเปาเนี่ย
หัวไปบินเลยเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนนี่เหรอ
นั่นไงเข้าไปข้างนั้น
จะ บ้านสีชมพูก็จะยกด้วยเหรอ
เอา
เอาเอาแค่เตียงนอน
อ๋ออ๋อแอดชัยจะยกเตียงนอนนะบ้านสีชมพู
เพราะว่าปูนมันกัดไงไม่ค่อยใช้
มาถ่ายมากหยดไฟไว้เตือนด้วยนะ เตือนด้วย
อ่ะเสือเสือจะไปช่วยยกเตียงแล้ว อ่านะก็ก็ใช้กำลังผู้ชายนะยกนะ
ไม่ค่อยดังหรอก
อะไรนี่เต็มรถเลยเนาะอันกล่องคนนี้กันเนาะ
ลงไปสั้นก่อนเลย
เอาเตียงแล้วเตียงแล้วเตียงมาแล้วเตียงมาแล้วอ่ะเดี๋ยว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 
เลย
นี่นะคะแอดชัยก็จะเอาเตียงไปไว้นะคะที่
อืม
อ่ะ
ประมูลอีกแล้ว
ประมูลครับประมูลตัวนี้ก็ประมูล
พี่เสือขึ้นเลยครับ เอา
ชัย
พี่ชัยจะไปนอนกับใครน่ะ
อันนี้เตียงของพี่ชัยนะคะก็จะย้ายไปบ้านสวนนะคะ
ใจ โอ้โหพูดต้องเอียงเอียงเลยเมื่อกี้นี้
นี้
ไปนอนกับใคร
ผู้อ่านให้หน่อยได้ยัง
เนี่ยพี่ลองเอาเข้ารวมกับผมตรงนี้
ได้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  ฝากถึงพี่วารีนะคะ
แอดชัยย้ายเตียง บ้านสีชมพูนะคะไปด้วย
ของก็เต็มคันรถเลยรถไถเขาเนี่ยเราจะเอาไปเนาะ
มาเอาของบ้านเลยนะ
อะไรแม่
รถไถนี่เนาะจะขนไปเนาะ
แทน
ใช่ค่ะ
โอ้
เจอรับลวงเหรอ
ก็เป็น ทีมของเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เป็นทีมเดียวกันเนาะ
ทีมงานของคนทีมงานเพิ่นนั่นแหละ รถไถนะ เอฟ ซี ดู
ใส่ได้เยอะแบบนี้
อืม ปกปกติเราจะเห็นพี่ๆย้ายกันก็จะเป็นพวกรถยนต์รถกระบะเนาะ อันนี้รถไถมาขนเลยนะ
ลงพื้นนี่เลยได้พี่เสือ นั่นแหละมาพื้นล่างเลยก็ได้ครับ เพราะมันจะของพี่รอม พี่รอมไปขึ้นได้ด้วย
หมดยังหมดยังโอ้โหเยอะแท้
ก็ไปตักกินอยู่เลย
หมดแล้ว เดี๋ยวเตียงพี่รอมา
รถเคนไม่ได้รถเคน โอ้ลุงดูรถเคนเนี่ย
ฮะ
เขาถ่ายกันหมดแล้วเรายังไม่ถ่ายเนาะ
ไปไฟไหน ไปแล้วไปนู่นแล้ว
โอ้โห รถเครนมาถึงแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวพี่รอก็มี
โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เอาทำไมเจ้าเพิ่งเห็น
รถเครนมาถึงแล้ว
อุ้ยมีงูมีงู
เอาไปเอาหมวกออกเจองู
โอ้โชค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 เลย
งูโอ้
โอ้ยกล้องว่า
โชคแล้วโชค
โชคดีนะ
เห็นไหมน่าตรงช่องแอร์น่ะ
โชคมา
มันมันออกจากบ้านพ่อใหญ่บ้านนา มาอยู่บ้านเรา
บ้า
ผู้ใหญ่บ้านนะ
ไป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 ดู
ป้าเชิญ
อาชีพ
งู
เพาะเพาะ
นี่
เขียว
เพาะเพาะ
เว้ย
งูเขียวใหญ่
โอ้งูเขียวใหญ่งูเขียวใหญ่
เอาเอา
แอดชายถึงกับกรี๊ด
เอาเอ็นชัย
โอ้ยมียิ้มด้วย
อ่ะมียิ้มด้วย
เดี๋ยว
แอดชายถึงกับกรี๊ดลั่น
ไม่เอาไอ้มนเข้าไปเองไง
เว้ยไม่เข้าเร็ว
โอ้
ไม่เข้าได้
โอ้ยงูบ่
เข้าเร็ว
งูเขียวใหญ่งูเขียวใหญ่บ่
เอามา บอกกล่าวด้วยมนต์เตียงออกก็บอกกล่าวเขา
เออ
ฮะ
เออบอกกล่าวเขาด้วย
สวัสดีครับ
โอ้ยเขาโผล่หัวให้ถ่าย
เออ
นั่นเขาโผล่หัวมาให้ดูด้วย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพา
โอ
เออไม่ยอมออก้มาแล้วเนี่ยไหนมามา
โชคนะครับ
งูงูงู
จะเอจะเอจะเอ
โอ้ยแอด
งู
แอดชัยถึงกับหลอนเลยเหรอ
ง
เอาก็มันไม่รู้ไงมันเอามัน
ู
โอ้
ติดหมวก
เอาขึ้นมาส่องดู
โอ
แอดชายกรี๊ด
้
ไหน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 
ลั่น
โอ้นี่นี่
ไหนไหน
เนี่ย
นี่นี่นี่เออเออ
นี่ไง
พี่ยังไม่เห็นเลย
มิดลั่น
เนี่ย
เออเต็ม
เขาโผล่หัวใส่
เห็นป่ะ
เต็มเต็มเต็มเลยเต็มเต็ม
ด้วยอ่ะ
ตอนแรกอ่ะเอาหมวกออกแล้วทีเนี้ยเขาไปขดอยู่ตรงหมวก
เออ เออ
อืม
เออ
แต่หางเขายังอยู่ในพัดลมอยู่ไงเขาเลยเอาหมวกเขาดึงตัวขึ้นโอ้โหตกใจ
เออ
อืม
เอาเสื้อออกมาเสื้อออกมา
โอ้ยตัวใหญ่นะน่ะ
ยาวด้วย
เพิ่นมา
ใช่
ทั้ง
ทักทาย
เฮ้ย
ใหญ่ทั้งยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหยุดก่อน
ฮะ
ไอ้ชัยยังแม่เลยบอกว่ากูไม่ไปแล้วมนมึงขึ้นไปเลย
โอ้ย
น่า
เอ้ยเอ้ย
เอากลัวเนาะ เขากลัวงู เอาก็เขาโผล่หัวออกมาเห็นไหมน่ะอุ้ยตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนเงียบก่อนทุกคนเงียบก่อน
มันยาวมากเลยนะพี่ชัย
เอ้ย
ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่เป็นผู้นำชุมชนต้องเข้าไปข้างในครับ
อี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
พี่พ่อต้องเข้าไปก่อน
มาแล้วมาแลบลิ้นมาแล้ว
ทุกคนเงียบก่อนฟังทางนี้ก่อน
เออ
ว่า
ตอนแรกบอกว่าจะให้แอดลอมมานอนที่นี่ก่อนตอนยกไปบ้าน
เออ
โอ้โ
ยูทูบ
อุ้ยแลบลิ้นแลบลิ้นแล้วแลบ
ห
ดีแล้ว
ตัวใหญ่
ลิ้นแล้ว
ที่แอด
มากนะ
พี่น้อง
ลอมไม่มานอนนะ
เพิ่น
โอ
เอฟ ซี
มาลาเพิ่นมาลา
้
ไปเด้อเด้อลูกหลานไปแล้วเด้อ
ปู
ป้าลูกหลาน
แต่ว่าบ้าน
มาลา
ปู่
ยังอยู่คือเก่า
อืม
นะ
บ่ได้เอาเงื่อนไปดอกจ้ะปู
บ่ได้เอาเฮียนไปเอาแต่ที่นอนซื่อ
ปูยันหนี้จากปูยันหนี้จาก
อืม
งูอะไรนะ
โอ้ยโผ งูเขียวตัวใหญ่นะน่ะ
อืม โอ
อันตรายไหม้
ไม่
อะไร
อุ้ยมาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
วายแม่พี
อู้แต่ลายเขาสวยนะ
เอาเราถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอย
พี่เสือพี่เสือไปดูใกล้ๆหน่อยดิพี่เสือ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วถอย
no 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 no
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ่ถูกกับงู
ตัวเดียวกันไหมที่
ฮะ
ไปแล้วเขาไปแล้ว
อยู่ช่องแอร์แอดชิดอ่ะคนละตัวใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
อันนี้ใหญ่
อุ้ยนี่
อันนี้
กว่า
ไงเขาไปหลบ
ใหญ่
ทุกคนทุกคน
อยู่เขาไปหลบอยู่เขาไปหลบอยู่
ทุกคนฟังก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ตัวใหญ่
ไอ้สามมนบอกว่างูเนี่ยมาจากบ้านแอชิดแต่ไม่ใช่หรอก สงสารแอนนะแม้กระทั่งงูก็หนีมาจากบ้านแอน
อุ้ยดีดีดี
งูไม่มีแล้วจะเจอ
เงย
ดี
เนื้อคู่ได้ไงเนาะเจ้า
อุ้ย
แม่พี
เนี่ย
โอ้ดีดี
เพิ่นจ้องเจ้าเลยนะแม่พี
นี่
อ่ะไปพี่จ้อง
เออ
เพิ่นจ้องแม่พีนั่นน่ะ
โอ้ยแม่พี่
ไปในช่องแอร์
เลย
มา
แล้วก็เลื้อยขึ้นตรง
ทีหลัง
อ๋ออยู่อยู่ตรง
นั้น
ใช่
หมวกเนี่ยเหรอ
โอ้งู
ไม่เอาไปเอา
ได้
งู
ชั้นแฝงไง
งูบ้านเอฟชัยครับเอฟซี
พอไปปวดหมูออกปุ๊บคนเลื้อยขึ้นโอ้ตกใจ
โอ
พอเลื้อยขึ้น
เฮ้ย
้
พอเลื้อยพอเลื้อยขึ้นเขาก็เลยโผล่หน้ามา
เดี๋ยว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 
อืม
ส่องดูเราอีก
โอ้กรี๊ดแตกเลย
เออ
โอ้
โอ้ย
เออ
แต๋วแต่เลยเจ้า
แล้วแตกเลย
เอฟชัยไม่ใช่มันอยู่
เออ อย่างนี้เลย
เดี๋ยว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 
ตัวตนที่แท้จริง
เดี๋ยวไอ้ชัย พี่กำลังนึกนะ
แอดชัยแอดชัยงู
เสียดาย
งูอยู่บนตรงนี้บนหัวเจ้าบนหัว
นะ อุ้ยจะเจอกิ๊ก
นู่น ไม่ใช่นี่นี่บนบนบนม่วงบนบนม่วง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
บนม่วง
ไอ
ฟังก่อนดิ้ฟังก่อน
เสียดายไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เขากรี๊ดตอนแรก
นี่ขนาดหนูว่ายัง
เออเออเออ
กรี๊ดแรง
งูยัง
แอด
มาก
เข้าได้
ชัย
ว่า
เลยแล้ว
ไม่มันเข้าตรงพัดลมเข้าตรงพัดลม
แอดชัย แอดชัยถามหน่อยเมื่อกี้เจองูเจ้ากรีดเสียงไง
มีมีการไล่เราด้วยนะบอกไอ้มนต์เข้าไป
กรี๊ดลั่นเลย
กรี๊ดเลยแหละ
เลย
กรีดยังไงกรีดยังไงทำเสียง หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ลีลาอย่าเสียงดังเจ้าอะ เวลาเล่นเล่นดังเจ้าเนี่ย
ก็มันตกใจเนาะ เอาก็กรี๊ดแล้วแล้วเจองูอ่ะ
ไอ้ไกล
โอ้
ทีแรกอ่ะ
พี่
เราพี่เสือตัวใหญ่เลยเนาะเห็นลำ
พี่อย่าเรียก
ใช่
ตัวเลยนะ
เออ
ยาวด้วยยาว
โอ้
โอ้ยาวใหญ่นะลำ
ยาวศอก
ไอ้
ตัวเขา
หนึ่ง
ชัย
อ่ะ
เฮ้ย
สองศอกยาวสอง
ไอ้ชัย
อุ้ยไม่ใช่
ศอก
มาแล้วมา
มันอยู่
บ้าน
แล้วมาแล้ว
ที่อื่นด้วยบ่นี่
พี่มุดฝ้าแล้วคันนี้มันจะคุ้มงูได้ไหม
เนี่ย มันถ้ามันไม่มีช่องแบบนี้มันก็เข้าไม่ได้นี่มันเข้าตรงพัดลม
โอ้ยอย่างนี้เราไม่ใส่เลยอย่างนี้เรากลัวเราไม่
ไม่
พัดลมดูดอากาศ
ใส่เลย
คือเรื่องของเรื่องเขาได้กลิ่นหนูเพราะว่ามีหนูมากิน
มีหนูอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในเนี่ย
ขนมกินกาแฟในนี้
แสดงว่าหนูเนี่ย
มันมากินขนม
มันไปบ้านพี่พี่
อืม
อืม
เห็นมันมุดใต้ ประตูไปเทิงไง
ไม่แน่นะไม่แน่นะชัย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ในหมอนใน
นะ
เจองูตัวใหญ่อะ
หมอนเยอะๆนะ
เอฟ ซีอยู่ใน
ในหมอนอาจจะ
ลูก
ช่องลมนะอยู่ใน
เป็นลังเลยไหม
ไม่เป็นไรที่นี้เอมอนเก็บ
ช่องลม ถึงกับกรี๊ดลั่นเลยอะสำหรับคลิปนี้